อยากให้ทุเรียนดกติดดอกแบบนี้นะครับ อันนี้แต่งแล้วนะ ดอกเยอะมากนะครับ ดอกแต่งไปแล้วก็เลยอยู่เท่าที่เราต้องการนะครับ ดอกแต่งไปแล้วนะครับ แต่งไปแล้วสวยงาม ใครต้องการทุเรียนดกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นตราเข็มทอง ครับวันนี้พามาชมสวนทุเรียนลุงสิทธิ์นะครับ ที่บ้านหนองเก่า วันนี้มีโอกาสผ่านมาเขตนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมดอกสวยมาก ดอกออกมาแบบทึ่งนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ที่เคยทำทุเรียนเขาไม่เคยเห็นนะครับ ว่าดอกมาสมบูรณ์แล้วก็มาเยอะนะครับเนี่ยเต็มต้นเลยนะครับเนี่ยดูดอกมาเยอะโดยที่ไม่ได้ใช้ต้นทุนสูงนะครับ ประหยัดแล้วก็ง่ายสะดวกใช้อะมิโนเข็มทอง เดี๋ยวพาไปชมครับว่าดกขนาดไหนหลายต้นพาไปชมหลายๆต้นไปชมกันเลยครับ อยากให้สวนทุเรียนท่านดกสมบูรณ์ต้นไม่โทรมลูกสวยรสชาติดีนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่เรามีอะมิโนสูตรเข้มข้นนะครับ เป็นโปรตีนที่ครบจบสารอาหาร 18 ชนิดสำหรับอะมิโนโปรตีนเข็มทองเราช่วยพี่น้องเกษตรกรได้สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ทุเรียนที่ดกที่ทำง่ายประหยัดลดต้นทุน ผมขอแนะนำโปรตีนสูตรเข้มข้นตราเข็มทองห้ามพลาดนะครับ ทดลองได้ แล้วท่านจะประทับใจไม่ผิดหวังนะครับ ต้นทุนต่ำผลผลิตสูง เพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยห้ามพลาดนะครับ ดูดอกดูดอกสวยงามสวยงามนะครับ ดอกเยอะมากนะครับ ดอกเยอะมาก ดูนะครับนี่นี่นี่ดอกเยอะมากนะครับ สมบูรณ์ทุกต้นนะครับ ไว้ติดตามตอนต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ดอกทุเรียนมาสม่ำเสมอมาสวยงามกำลังดีนะครับ มาทุกกิ่งนะครับ มาทุกกิ่งมาทุกต้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูต้นนี้บ้างนี่เห็นไหมดอกมาสวยงามนะครับกำลังดีกำลังงามข้างบนก็มีนั่นน่ะดอกมาสวยงามนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินชมรอบๆต้นรุ่นนี้กำลังดีนะครับ ต้นน่าจะ8-9 ปีนะครับนะไม่เกินนี้10 ปีราวๆนี้นะครับ เนี่ยสวยดอกออกมาแบบธรรมชาติสวยงามนะครับ มีดอกมีเขาเรียกว่าติดดอกกันแบบไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากนะครับ เป็นทุเรียนธรรมชาติไม่ต้องใช้สารเพื่อไปกระตุ้นตาดอกแต่อย่างใดนะครับ ฉีดบำรุงด้วยอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นนะครับ ก็ได้ทุเรียนติดดอกมาง่ายๆแบบนี้นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ เนี่ยดูนะครับ ดอก สวยงามกิ่งเนี่ย กิ่งจะสวยเขียวสดใส มีออร่านะครับเนี่ยดูลายแตกสวยงามขยาย ต้นขยายสมบูรณ์เขาได้อาหารดีนะครับ โปรตีนสูตรเข้มข้นของเราดอก นะครับ ดอกเห็นไหมครับ ดอกสมบูรณ์สวยงามมากนะครับ อยากให้ทดลองใช้พี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับ ฝากไว้กับ คลิปนี้กับสวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากทดลองใช้นะครับอย่าลืมติดต่อสอบถามได้ที่ คนที่ส่งคลิปให้ท่านได้เลยนะครับ โดยที่เราใช้ อะมิโนโปรตีนของเราสูตรเข้มข้นนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ประหยัดที่สำคัญ ทุเรียนไม่โทรมนะครับ ลูกดกลูกสวยนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ ไม่โทรม แล้วทำให้เราลดต้นทุนได้ผลผลิตเพิ่มนะครับ เนี่ยดู ดอกออกมาแบบธรรมชาติสวยงามนะครับ ทุกกิ่ง นะครับ ทุกต้นนะครับ เราใช้ ประหยัดนะครับ เราประหยัดแล้วก็ ที่สำคัญไม่มีสาร เคมีไม่มีสารพิษ เรายังได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต และก็ช่วยชุบชีวิตพี่น้องเกษตรกรไทยได้นะครับ เนี่ยสวนนี้ไม่ได้ฉีดแบบ ถี่มากนะฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างนะดูแลแบบห่างๆดูแลแบบผิวเผินเนื่องจากเจ้าของสวนเนี่ย เป็นลูกนะครับ คุณพ่อก็ท่านก็อายุ สูงวัยเนาะท่านก็มาบ้างไม่มาบ้างฉีดบ้างไม่ฉีดบ้าง แต่ก็ได้มาแบบนี้เลย ไม่ธรรมดานะนี่ ได้ทุกกิ่งได้ทุกต้นนะครับ สมบูรณ์มาก ไว้คอยติดตามกันนะครับ หลังจากนี้นะครับว่าผลผลิต จะดีขนาดไหนนะครับ จะดกขนาดไหน เอาไว้ผมจะมาเก็บบรรยากาศให้ชม ตอนต่อๆไปนะครับ ห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับ อะมิโนโปรตีนเข้มข้นตราเข็มทอง ของพี่น้องเกษตรกรไทยชาวสวนทุเรียน ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่เลย ดอกสวยงาม นี่ ดอกสวยงาม ดอกสวยงามดอกสวยงาม
เกษตรกรยุคใหม่
นี่เลยออก
พลาดไม่ได้
เป็นรุ่นๆไป
กับการใช้อาหารพืชอะมิโนโปรตีนตราเข็มทองอะมิโนโปรตีน
นะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับ
ตราเข็มทองชนิดน้ำสูตรใหม่ที่ครบจบในหนึ่งเดียว อุดมไปด้วยกรดอะมิโน 18 ชนิดที่สกัดจากจุลินทรีย์ธรรมชาติ อุดมด้วยคุณประโยชน์ 8 ประการ 1. ช่วยให้พืชโตเร็วสมบูรณ์ 2. ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การงอกของเมล็ด 3. ทำให้พืชที่ย้ายกล้าปลูกใหม่ฟื้นตัวเร็ว 4. ช่วยให้พืชสร้างระบบภูมิต้านทาน ป้องกันโรคได้ดี 5. ช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วกว่าปกติ 6. ทำให้ออกดอกติดผลเร็ว ผลดกผลใหญ่ รสชาติดี 7. ช่วยเร่งรากให้มากขึ้น ทำให้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้น 8. ช่วยในการปรับปรุงดิน ปรับสภาพความเป็นกรดด่าง ทำให้ดินร่วนซุย นี่คืออาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิด เช่น ทุเรียน ปาล์ม ยางพารา มันสำปะหลัง นาข้าว ข้าวโพด อ้อย และพืชผักผลไม้ทุกชนิด อะมิโนโปรตีนตราเข็มทอง ชนิดน้ำ ใช้พ่นทางใบ ใช้แล้วรับรองไม่ผิดหวัง จัดจำหน่ายโดยบริษัทฤทธิการอินเตอร์จำกัด และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสัน